เอาละครับต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นเท่าที่พูดไปนักศึกษาหลายท่าน เกิดความสงสัยไม่เข้าใจในคำพูด นั่นก็คือคำว่า ถึงความตั้งอยู่ เตโชธาตุที่รู้กันว่าอุตุเย็นอุตุร้อนอันถึงความตั้งอยู่ คำว่าถึงความตั้งอยู่มีความหมายว่าอะไร ขอให้ท่านทั้งหลายทราบอย่างนี้นะครับ จะเป็นนามก็ตามเป็นรูปก็ตามจะต้องมีขณะ เนื่องอยู่กับขณะของตนคือเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป ยังไม่มีก็มามีขึ้นขณะที่มี ครั้งแรกนั่นแหละนะก็เรียกว่าขณะเกิดขึ้น ปัจจัยบางอย่าง อุปการะคือทำผลให้เกิดณทันทีที่ตัวเองเกิด แต่ปัจจัยบางอย่างอุปการะคือทำผลให้เกิดขึ้นยังไม่อาจจะทำให้ ทันทีที่ตัวเองเกิดต้องเกิดแล้วตั้งอยู่เสียก่อนยังไม่ทันดับนั่นแหละ นะ ถึงจะทำผลให้เกิดขึ้น เหมือนกับเด็กคลอดออกมาทันทีที่คลอดนั่นนะครับ มันยังไม่ทันได้อ้าปากแผดเสียงร้องหรอก ต้องออกมาซะก่อนแล้ว ตอนคลอดปั๊บยังนะครับนิดเดียวแต่ว่าทันทีที่ต่อมานะครับ ถึงจะแผดเสียงอะไรทำนองนั้น พูดง่ายๆว่าตั้งหลักซะก่อน ใครๆก็ว่าเอา นะฉันเอาแล้วนะแผดแล้วนะแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ ก็สบายใจกันไปว่าเด็กมันดี <coughs> ไม่ อะไรไม่ผิดปกติอะไรทำนองนั้นนะครับ ฉันใดฉันนั้น นะปัจจัยบางอย่างนะ ทันทีที่ตัวเองเกิดนะตัวเองจะเป็นปัจจัยทำให้เขาเกิดแต่ยังไม่ได้ นะต้องให้ถึงความตั้งอยู่ซะหน่อยนึงก่อน แต่ปัจจัยบางอย่างทันทีที่ตัวเองเกิดนั่นเองก็ทำให้คนอื่นเขาเกิดด้วย อย่างนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็เข้าใจนะครับคำว่าถึงความตั้งอยู่ มันยังมีอย่างนี้อีกนะ ปัจจัยบางอย่างทันทีที่ตัวเองเกิดก็ทำให้เขาเกิด ตรงนั้นเท่านั้น พอตอนตัวตั้งอยู่ตัวเองไม่ทำให้เขาเกิดอีกแล้ว ปัจจัยบางอย่าง จะทำให้คนอื่นเกิดก็เฉพาะ ตนต้องถึงความตั้งอยู่ซะก่อนทันทีที่เกิดยังไม่ได้ทำให้เขาเกิด ต้องตั้งอยู่ทำให้เขาเกิดแต่ปัจจัยบางอย่าง อย่าว่าแต่ทันทีที่เกิดเลยทันมาถึงความตั้งอยู่เลยแม้ขณะที่ตัวเองดับไปก็ยังอุตส่าห์ทำให้เขาเกิด ไม่แน่ใจว่าไอ้อย่างหลังนี่มันจะมี <laughs> น่ากลัวไม่มี <laughs> ไม่มีหรอกเพียงแต่ว่ามาเกิดพร้อมกันทั้งสามขณะได้แต่อานุภาพของการทำให้เกิดมันก็จะเฉพาะไอ้ตอนที่ตัวผู้เป็นปัจจัยกำลังเกิดหรือก็กำลังตั้งอยู่เท่านั้น หรือว่าทั้งกำลังเกิดทั้งกำลังตั้งอยู่ เอาละต่อเลยนะครับ
อาจารย์คะ
เดี๋ยวก่อน
ขออนุญาตเรียนถามต่อจาก
ครับครับ
ตรงนั้นเมื่อมันตั้งคืออุตุเกิดขึ้นแล้ว
ตุเกิดขึ้นแล้วตอนขณะที่ตัวเองเกิดยังไม่อาจ ทำรูปให้เกิดได้
ขณะที่พอปฏิสนธิปั๊บ อุตุก็เกิด
เดี๋ยวก่อนตอนปฏิสนธิปั๊บมีอุตุแล้วแต่อุตุนั้นยังไม่อาจ
ยังไม่เกิด
ครับยังไม่อาจสร้างรูปที่เกิดจากอุตุให้มีได้
ให้มีได้
ครับ
ทีนี้พอมันสร้างขึ้นมาแล้วมันจะ มีตลอด
ตัวเองจะทำรูปให้เกิดถึงคราวต่อไปก็เถอะ ทันทีที่เกิดก็ยัง ไม่ได้ ต้องตั้งอยู่ซะก่อนนะครับเช่นเดียวกับอาหารเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นอุตุกับอาหารสองอย่างนี้ จะเป็นปัจจัยยังรูปไปตั้งขึ้นก็ต่อเมื่อตัวเองเกิดขึ้นมาแล้วถึงความตั้งอยู่ซะก่อน พูดง่ายๆว่าตรงอุปาทะเกิดขึ้นเนี่ยยังไม่อาจทำรูปไปเกิดได้ จะทำรูปไปเกิดขึ้นได้ก็เฉพาะตรงฐิติขณะที่ตั้งอยู่ ตรงภังคะขณะไม่อาจจะทำรูปให้ตั้งขึ้นได้ตัวเองก็กำลังแย่ก็คือจะดับจะไปทำรูปอะไรเกิดได้ มีผู้ท้วงอีกว่านะ ที่ผมพูดยกตัวอย่างเกี่ยวกับจิตนะครับ เพราะว่า สัทธรูป เป็นรูปที่เกิดจากจิตและอุตุและยกตัวอย่างก็เฉพาะ สัทธรูปคือเสียงที่เกิดจากจิตเท่านั้นเสียงที่เกิดจากอุตุ ที่เป็นภายใน เป็นยังไง ถ้าอุตุภายนอกก็ไม่มีปัญหาเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรต่ออะไรนะ แต่ว่าถ้าเป็นภายในเป็นอะไร ถ้าเสียงจะเกิดจากจิตผมยกตัวอย่างเสียงคนพูด เสียงร้องไห้ ด้วยจิตโทมนัส ถึงไม่ได้มีจิตโทมนัสแกล้งร้องไห้นะเขาจะได้เปลี่ยนรถให้อะไรอย่างนี้มันก็ เกิดจากจิตนั่นแหละคือจิตที่ประกอบด้วยความ อะไรมายาสาไถ <laughs> นะก็มาจากจิตนั่นแหละ ทีนี้ที่เกิดจากอุตุที่เป็นภายใน อะไร แม้เยอะไปนะครับ นะเยอะไปเสียงท้องร้องเสียงไอเสียงกรนเสียงจาม อย่างนี้นะครับ นั่นเกิดจากอุตุ เอาละ ต่อไป กำลังอธิบายค้างอยู่เกี่ยวกับโสรยมานพ คิดจาบจ้วงล่วงเกิน เล่าเรื่องซะหน่อย โสรยมานพ พบเห็นพระมหากัจจายนะเข้าเพราะความที่ท่านรูปสวย เข้าใจว่า รูปร่างคงจะกระเดียดไปทางสตรี โสรยมานพถึงได้คิดอย่างนี้นะว่าผู้ สมณะผู้นี้ ภรรยาเราน่าจะ เป็นอย่างสมณะผู้นี้ หรือว่าสมณะผู้นี้น่าจะเป็นภรรยาเรา นะไอ้ประโยคหลังเนี่ยมันแย่หน่อยมันใกล้ๆกับว่าโสรยมานพแกจะเป็นเกย์หรือยังไงถึงได้คิดอย่างนั้น นะครับ นะอีกทีนะอนุโลมตาม ความเป็นไปได้นั่นก็คือว่าอาจจะเห็นว่าเป็น ภิกษุณีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ผมว่านะแกถึงคิดอย่างนั้นแกจะมาคิดให้ผู้ชายเป็นเมียแกได้ยังไง พูดกันตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นอาจจะเข้าใจว่าเป็นภิกษุณีก็ได้ความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นหมดไปปั๊บเพศเปลี่ยนเลยเป็นหญิงทันที ทีนี้ก็บอกว่ากรรมคือความไอ้คิดจาบจ้วงล่วงเกินทำให้เป็นหญิง แต่อย่าลืมว่าหญิงก็เป็นมนุษย์นะ จะมาจากอกุศลกรรมได้ยังไง อิทธิภาวะของมนุษย์ก็ต้องมาจากกุศลกรรม และกุศลกรรมอันไหนล่ะ บางท่านบอกว่าอดีตเอาอดีตไม่ได้สิก็บอกว่านี่เป็นตัวอย่างของกรรมในปัจจุบันนะ ที่อดีตไม่ได้มันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าหากว่ากรรมในอดีตจะกำหนดเพศของใคร ให้เป็น บุรุษหรือว่าเป็นสตรีต้องกำหนดมาตั้งแต่ปฏิสนธิ นะกรรมมันต้องซัดมาตั้งแต่ปฏิสนธิเพราะปกติเพศนะจะต้องมาพร้อมปฏิสนธิ นะเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่กรรมอดีตจะส่งผลให้มีเพศ เปลี่ยนเพศเป็น หญิงหรือเป็นชายในปัจจุบันได้มีอย่างเดียวเท่านั้นคือกรรมในปัจจุบัน แกก็ทำทั้งกุศลกรรมอกุศลกรรมเอาไว้ไม่ใช่คนเราไม่มีหรอกไอ้ที่ทำแต่อกุศลอย่างเดียวกุศลกรรมก็ทำแม้แต่โจรก็เถอะ ทีนี้เมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่อย่างนี้นะครับ โอกาสที่อกุศลกรรมที่จะเปลี่ยนเพศมันยังไม่มีทางหรอก ต้องถ้าจะ มีอกุศลกรรมจะเปลี่ยนเพศ นะก็ต้องรอคนนั้นจุติและไปเปลี่ยนเอาในคราวที่เขาไปเกิดเป็นสัตว์ในอบาย ปรากฏว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานตัวเมีย อะไรทำนองนั้น อันนี้มันเป็นกุศลกรรม เกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยอำนาจของกุศลแล้วจะมาเปลี่ยนเป็น อิทธิเพศเป็นอกุศลไม่ได้ กรรมชรูปของเรานะทั้ง ผู้เป็นมนุษย์ล้วนจะมาจากกุศลทั้งสิ้น ทุกอย่างยกเปรียบเทียบกับอย่างอื่นเช่นประสาทตา ทั้งเนื้อทั้งตัวเราเป็นมนุษย์เฉพาะประสาทตาเป็นประสาทตาของสัตว์เดรัจฉานเป็นไปได้ไหม ไม่ได้ นี่มันกรรมชรูปเห็นไหมประสาทยังมาในประวัติการเลย นี่มาในปฏิสนธิการซะด้วยซ้ำเพศต่างๆนะ บางคนไปพูดอย่างนี้นะว่าในขณะที่เรา เห็นภาพไม่ดี ไอ้วิบากจักขุวิญญาณมาจากอกุศลกรรมไม่เถียงอันนี้ได้ เพราะวิบากมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ากรรมชรูปอันเนื่องในกับอัตภาพมันไม่เป็นได้เป็นอย่างนั้น แต่เขามาพูดว่าขณะที่วิบากเป็นอกุศล เป็นอกุศลวิบากมาจากอกุศลกรรมขณะนั้นประสาทตาของเราก็ต้องมาจากอกุศลกรรม ก็แสดงว่าไอ้ส่วนอื่นของเราเป็นมนุษย์เฉพาะใน ประสาทตาเท่านั้นที่เป็นประสาทตาหมาว่างั้นก็เรียกกันได้ <laughs> ตอนที่เห็นภาพไม่ดีเป็นอนิจฐารมณ์มันไม่ได้นะ เห็นไหมครับบางที ประสาทตานั้นมาจากอกุศลกรรมแท้ๆ เป็นประสาทตาของสัตว์เดรัจฉานแต่จำเป็นไหมว่าวิบากจักขุวิญญาณของสัตว์เดรัจฉานมันจะต้องเห็นภาพไม่ดีไปตลอด ไม่มีนะ บางสัตว์เดรัจฉานบางตัวนะเสวยอิทธารมณ์มากกว่าเราซะอีกบางคนซะอีก พบเห็นแต่อะไรดีๆเสียงเขาบางทีเขาเรียกลูกซะด้วยซ้ำ นะ <laughs> คนในบ้านที่เป็นลูกจ้างเขาไม่เรียกลูกหรอก อย่างมากเขาก็เรียกชื่อเฉยๆแม่นั่นแม่นี่ไปนี่แต่ว่าพอถึงหมานะลูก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  ได้ยินทางหูมันแสนที่จะสบายใจแล้วมันรู้ซะด้วยนะว่าเขาเรียกมันด้วยความรัก สิ่งแวดล้อมในความเป็นอยู่ของมันนะนะ ม้วนแต่ดีๆทั้งนั้นนะเห็นอะไรแต่ดีๆอยู่บ้านทรงสเปนอะไรยังมีนะพูดไปเดี๋ยวจะกลายเป็นอิจฉามา <laughs> ไม่ดี แต่ว่ายังไงยังไงไอ้ประสาทตาประสาทหูเป็นต้นของสัตว์เดรัจฉาน ผู้มีวิบาก มาจากกุศลนะนั่นก็ ประสาทพวกนั้นมาจากอกุศลกรรมทั้งสิ้น ทีนี้กลับกันเสียของเราประสาททั้งหลายมาจากกุศลกรรม แต่วิบาก ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นวิบาก ที่มาจากกุศลกรรมเสมอ ไม่มีโอกาสจะเป็นอย่างนี้ ประสาทตามาจากกุศลก็เป็นที่รองรับของวิบากทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ ในวิบากของกรรมฝ่ายดีกุศลวิบากวิบากของกรรมฝ่ายชั่วกับอกุศลวิบาก ความเป็นอกุศลวิบากหรือว่ากุศลวิบากไม่ได้มามีอานุภาพเปลี่ยนประสาทตา ให้เป็นประสาทตาของสัตว์ในสุคติหรือทุคติได้ อันนี้ในกรรมในอดีตมันกำหนดมาตายตัว ทีนี้พอมาเกี่ยวกับภาวะเพศก็ทำนองเดียวกัน ถ้าอดีตกรรมให้ผลนะ จะให้คนนี้เป็นหญิงอย่างนี้นะครับก็จะให้เป็นหญิงมาตั้งแต่ปฏิสนธิเลย ต่างกับประสาททั้งหลายหน่อยประสาทตามันไม่ทันให้กลาบมันนิดเดียว ก็ต้องรอไปอีกกี่สัปดาห์ก็ไม่รู้กี่วันก็ไม่รู้ค่อยให้ นะนั่นปิดโอกาสเองแต่ถ้าหากว่าเป็นสัตว์โอปปาติกะ ที่ไม่ใช่สัตว์เกิดในครรภ์ประสาทตามาพร้อมปฏิสนธิเหมือนกัน นี่เป็นอย่างนี้ของเรามันขัดข้องโดยปัจจัยอื่น เนี่ยมาอย่างนี้นะครับอดีตกรรมกำหนดมา แล้วก็เป็นคนมีเพศนั้นไปตลอดทีนี้มาเกิดเปลี่ยนเพศกลางคันมันจะมาจากอดีตกรรมไม่ได้มันต้องมาในกรรมปัจจุบัน กุศลกรรมที่ให้ผลเป็นชาย ชะงักงันเพราะความคิดจาบจ้วงล่วงเกิน กุศลกรรมในปัจจุบันก็เลยเพราะได้โอกาสไปให้ผล ทำให้เพศนั้นเป็นหญิง นะอย่าเข้าใจว่าความเป็นหญิงมาจากอกุศลกรรมนะ ไม่ใช่สักหน่อยมาจากกุศลด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นความเป็น หญิงของโสรยมานพนะที่เพศที่เปลี่ยนไปเป็นอย่างนี้นะครับอย่าเข้าใจว่าเป็นเพราะ กรรมที่จาบจ้วงร่วงเกินพระอรหันต์ผู้ยิ่งโดยคุณธรรมอย่างนั้น อย่าไปเข้าใจอย่างนั้นนะครับ อันนั้นเป็นอกุศลจะให้ความเป็นหญิงไม่ได้ เพียงแต่ว่าความคิดจับจ้วงล่วงเกินนี้เป็นเหตุให้ กรรมที่ส่งผลเป็นหญิงเนี่ยนะครับชะงักงัน เท่านั้นเอง ทีนี้กุศลกรรมที่ทำไว้ในปัจจุบันที่อ่อนกว่าก็เลยได้โอกาส นะครับ สร้างความเป็นหญิงให้เกิด มีเรื่องทำนองนี้ปรากฏเยอะไม่ใช่ในโสระยะมานะเพียงแต่ว่าไม่มีเรื่องประกอบเท่านั้นเองเพราะในพระวินัย ปรากฏเรื่องอย่างนี้ว่าภิกษุรูปหนึ่งนะปรากฏเพศเป็นหญิงนี่ ทีนี้ ตัวเองอาบัติอยู่ยังไม่ได้ปรงอาบัติ พอเปลี่ยนเพศเป็นหญิงอย่างนี้ ก็ต้องไปสู่สำนักภิกษุณี ไม่ได้ขาดความเป็นพระนะเพราะการเปลี่ยนเพศไม่ได้ไปทำผิดอะไร นะไม่ได้ ล่วงเกินสิกขาบทอะไรพอเป็นหญิงแล้วก็จำเป็นจะต้องไปเป็นภิกษุณี พอไปเป็นภิกษุณีพระภิกษุรูปนั้นก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ เราจะปรงอาบัติยังไง นะเพราะตอนที่เราล่วง สิกขาบทเราล่วงอยู่ในตอนเป็นภิกษุไม่ใช่ภิกษุณี เวลานี้ความเป็นภิกษุณีต้องยกเลิกกันไปหรือยังไง อีกภิกษุณีรูปหนึ่งอยู่ๆก็ปรากฏเพศเป็นภิกษุเป็นชาย ก็ทำนองเดียวกันท่านก็ต้อง มาในสำนักของภิกษุนะ พอเป็นพระภิกษุแล้วท่านก็งงอีกเหมือนกัน ว่าท่านก็ละเมิดอาบัติมาแล้วท่านจะปรงยังไงยกเลิกกันไปหรือยังไง คราวนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัส บัญญัติไว้ชัดเจน ว่าถ้าหากว่า เป็นอาบัติเฉพาะภิกษุเท่านั้นที่ต้องประพฤติปฏิบัติตามเป็นสิกขาบท ที่ภิกษุต้องประพฤติปฏิบัติตาม ไม่ใช่ภิกษุณีคือเป็นอาบัติที่ไม่ใช่สาธารณะ ถ้าเปลี่ยนเพศเป็นภิกษุณีแล้วก็ต้องยกเลิกกันไป เช่นเดียวกัน เป็นภิกษุณีอยู่พอมาเปลี่ยนเพศเป็นภิกษุ นะอาบัตินั้นถ้าเป็นของเฉพาะ พระภิกษุณีสิกขาบทนั้นบัญญัติไว้ สำหรับพระภิกษุณีก็ต้องยกเลิกกันไปเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าอาบัติใดเป็นสาธารณะ นะเป็นสาธารณะ พูดง่ายๆว่าทั้งภิกษุทั้งภิกษุณีต้องประพฤติปฏิบัติตามในสิกขาบทนั้นเช่นเดียวกันพอไปล่วงละเมิดสิกขาบทก็ต้องอาบัติ ด้วยกันทั้งนั้น คราวนี้ต้องปรงอาบัติ ใน สำนักของภิกษุหรือภิกษุณีที่ตัวเองเปลี่ยนไป มันเป็นอย่างนี้การนี้ไม่ยกเลิกเพราะเป็นอาบัติเป็นสาธารณะ ละเมิดใน เพศภิกษุณี พอมาเป็นพระภิกษุก็ต้องมาปรงอาบัติในเพศภิกษุอย่างนี้เป็นต้น ก็แสดงว่าเรื่องเปลี่ยนเพศเนี่ยนะมันมีกันมาตั้งแต่โบราณแต่ว่าท่านเปลี่ยนจริงๆนะ ไม่ใช่เปลี่ยนแบบ อะไรอะ มันบอกไม่ถูกนะคือว่าบางคนจิตใจมันเป็นหญิงมาตั้งแต่เด็กเกิดมาเป็นชาย ยิ่งโตขึ้นไปเข้าสังคมอะไร ที่จริงอาจจะยังไม่เป็นหญิงหรอก ยัง รักษาความเป็นชายเอาไว้ได้ในที่สุดก็อาจจะเลิกความคิดอยากจะเป็นหญิงไปแต่ว่าสังคมมันเกิดยอมรับเปิดโอกาสกว้าง ก็เลยมีพรรคพวก ก็แสดงความเป็นหญิงออกไปเต็มที่นะคราวนี้ทั้งที่เป็นชาย นะก็แต่งตัวเป็นหญิง พูดจาท่าทางอะไรก็เหมือนเป็นหญิงนะ หรือว่าเกิดไปทำงานที่ก็รับผู้ชายก็จำเป็นต้องแต่งตัวอย่างชายถ้าตัวเองเป็นชายไปทำงานได้แต่ว่ากิริยาท่าทีมันเป็นแบบผู้หญิงเพราะใจเขาอยากจะเป็นหญิง อันนี้มันอีกเรื่องนะ เขาบอกว่าดูง่ายจะตายดูอากับกิริยา ว่า ชายแท้ชายเทียมอะไรประการใด สมมุติเรามือสกปรกเราจะดูนะ ก็ดูไปตรงๆของเขาก็จะต้อง อะไรอย่างนี้นะคือว่า หรือว่าเท้าเราไปเหยียบขี้หมาหรือเปล่าเราก็ยกขึ้นมาข้างหน้าแต่ของเขาเนี่ยต้องเลี้ยวกลับนี่โด่งไปข้างหลังเนี่ย นะก็เลยเป็นเหตุให้คนก็รู้ ว่าคนนี้เป็นเกย์เป็นตุ๊ดอะไรประกันได้ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของไอ้ในประวัติการ นะครับที่จิตใจอันวิปลาสทำให้เป็นไปอย่างนั้น แต่ว่าภาวะเพศอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ เป็นรูปธรรมอย่างหนึ่งในบรรดารูป28เป็นของจริง ถ้าเป็นกระเทย ของท่านเป็นกระเทยนะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ผู้ชายมาดัดจริตเป็นหญิงเรียกว่ากระเทย คือว่าไม่มีภาวะเพศ นะถึงจะเรียกว่าเป็นกระเทย นะครับ ภาวะเพศทั้งสองไม่มีไปเลยเพราะฉะนั้นจับตั้งแต่ปฏิสนธิ เขาจึงมีรูปกราบอยู่เพียงสอง คือไอ้กายทัศกะกหทัยทัศกะขาดภาวะไป อย่างนี้นะ ในที่นี้มันเป็นการแสดงธรรมโดยนิปปริยายโดยตรง นะเพราะฉะนั้น ท่านก็พูดไปตาม ความเป็นจริงของสภาวะเมื่อพูดถึงกระเทยท่านก็ขอให้ท่านทั้งหลายทราบว่าคือคนไม่มีภาวะเพศ คำว่าย่อมยังรูปมีกรรมเป็นสมุฏฐานให้ตั้งขึ้นความว่าเมื่อพร้อมเพรียงด้วยปัจจัยอื่นมีคติเป็นต้นแล้วก็ย่อมมีความสามารถในการยังรูปมีกรรมเป็นสมุฏฐานให้ตั้งขึ้น อธิบายตรงนี้ซะก่อนเพราะเข้าใจยากเกี่ยวกับคำว่าเมื่อพร้อมเพรียงด้วยปัจจัยอื่นมีคติเป็นต้นแล้ว ก็หมายความโอกาสที่กรรมจะให้ผลมันต้องเนื่องโดยปัจจัยอื่น ถ้าปัจจัยที่เข้ามาสมทบยังมีไม่พอกรรมนั้นก็ต้องรออยู่ก่อน รอไปรอมาจน หมดเขตอานุภาพของตนก็ต้องเป็นอโหสิกรรมไป เช่นว่ากรรมบางอย่างเป็น อุปปัชชเวทนียกรรมจะต้องให้ผลในอัตภาพถัดไป คือที่เราไปเกิดใหม่ ปรากฏว่าอัตภาพที่เกิดใหม่เขาไม่มีปัจจัยอื่นเข้ามาสมทบกรรมก็เลยต้องรอโอกาสอยู่ก่อน รอไปรอมาเราก็จุติคือตายจากอัตภาพนั้น ทีนี้กรรมมันเป็นอุปปัชชเวทนียกรรม ถ้าจะให้ผลก็อัตภาพถัดไปเท่านั้น อัตภาพถัดไปไม่มีโอกาสก็ยกเลิกกันไปเป็นอโหสิกรรม อย่างนี้นะครับ บางอย่างเท่านั้นนะ ที่ติดตามไปไม่ลดละก็คืออปราปรเวทนียกรรม ไม่เป็นอโหสิกรรม ตราบใดที่สังสารวัฏยังเป็นไป ทีนี้ กรรมนี้นะครับเป็นสมมุติว่าเป็นอกุศล จะต้องให้วิบากเผ็ดร้อนรุนแรง นะเหมือนอย่างที่สัตว์นรกจะได้รับทำเอาไว้นะครับ แต่เราก็ทำกุศลเอาไว้เหมือนกัน บังเอิญว่ากุศลนั้นให้ผลก่อน เพราะอะไรเพราะกุศลเป็นอาสันนกรรม เกิดให้ผลก่อนเราก็ไปเกิดเป็นเทวดา พอเกิดเป็นเทวดาอย่างนี้และอกุศลกรรมที่ทำไว้ เขาเรียกว่าถูกคติขัดขวาง คติไม่พร้อม เพราะว่าจะตามให้ผลได้ก็ต่อเมื่อ โน้นต้องลงอบาย อัตภาพของสัตว์ในอบายจึงจะเหมาะ กับการต้องเสวยวิบากของกรรมนี้ แต่ว่าพอมาเป็นเทวดาจะหมดกันไปยังไม่มีโอกาส ก็ต้องรอ ทีนี้ถ้าเป็นอปราปรเวทนียกรรมก็รอไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเกิดเป็นอุปปัชชเวทนียกรรมล่ะ พอจุติจากเทวดานั้นแล้วก็หมดกันไปไม่มีโอกาสจะให้ผล เพราะอานุภาพของตนก็ อย่างดีก็เฉพาะชาติถัดไป นะครับอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นจึงมีคำว่า เมื่อพร้อมเพรียงด้วยปัจจัยอื่นมีคติเป็นต้นแล้วคติอุปธิการประโยคะ อุปธิอีกอะ กรรมนี้ จะตามอกุศลกรรมยกแต่อกุศลกรรมก็พอ กุศลกรรมก็ทำนองเดียวกัน จะให้ผลก็ต่อเมื่อ คนนี้มีอุปธิดี อุปธิไม่ดี หน้าตาขี้เร็วขี้เร นะง่อยเปรี้ยเสียขาอะไรทำนองนั้น พอเป็นอย่างนี้แล้วอกุศลกรรมมันก็ถนัดถนีใช่ ปรากฏว่าคนพวกนี้แทนจะได้รับความสงสารเห็นใจ นะให้โอกาสเป็นพิเศษเข้ากลับ ใช้ไปทำงานหนัก หน้าตาอย่างนี้นู่นนะสมัยก่อนเขาเรียกว่าตะพุ่นหญ้าช้างคือไปเกี่ยวหญ้าช้างกินตากแดดตากฝนทำงานหนัก นี่เป็นอย่างนี้ อีกคนหนึ่งทั้งที่เกิดในตระกูลต่ำจันทานสูตรจันทานเหมือนกันแต่ว่าหน้าตาดีสวยสดงดงาม แทนที่จะเขาจะใช้อย่างนั้นมาเป็นสาวใช้ต้นห้อง สบายไป บางทีนายใจดี พาควงไปในงานราตรีสโมสรเพราะมันสวย นะอย่างนี้ก็ได้วิบากดีไปนี่คืออุปธิ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับอุปธิด้วยนะ การอีกล่ะ การมันมีสมบัติกับวิบัติ กาลสมบัติก็คือว่าการที่ผู้คนจิตใจสูงส่งตั้งอยู่ในศีลในธรรม ผู้เป็นใหญ่หรือพระราชาก็ปกครองโดยธรรม เป็นการที่มากโดยบัณฑิตมากโดยสัตบุรุษ ถ้าเราทำกุศลกรรมเอาไว้ได้ไปเกิดในการเช่นนี้แล้วแหมไปเลยรุ่งเรืองไปเลย แต่ถ้าเป็นกาลวิบัติกุศลที่ทำไว้นะ ให้ผลลำบากอกุศลแหละจะตามให้ผลได้โดยสะดวก เพราะได้การวิบัติมาสมทบ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์คติดีก็จริงแต่อาจจะเกิดอยู่ในกาลวิบัติอย่างในสมัยนี้นะน่าจะนับว่าเริ่มจะเป็นกาลวิบัติ เพราะว่าผู้คนไม่ตั้งอยู่ในธรรม ศีลห้าก็ยังไม่ค่อยจะมีกันเลย ใครจะมีเขาบ้างก็ถูกวาระย่อนะว่าค่ำครึ นะไม่ทัน โลกอะไรอย่างนี้ แล้วก็โลกก็ไม่เปิดโอกาสให้แก่คนดี คนดีซื่อสัตย์สุจริตอะไรนะ ถูกเมินหมดอ่ะมีแต่คนชั่วหาแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวกับพวกพ้องได้รับการสนับสนุน นะให้เข้ามา ทำใน กิจการที่สำคัญสำคัญนะที่เป็นที่ยกย่องนับถือเชิดหน้าโชตานะพูดไปพูดมาเดี๋ยวจะไป อิงการเมืองเขายุติให้เห็นว่า <laughs> การวิบัติการสมบัติมันมีอยู่นะ สมัยก่อนเป็นกาลสมบัติ นะมากไปด้วยผู้รู้มากไปด้วยบัณฑิตพูดง่ายๆว่าบ้านอยู่ในตรอกออกไปถึงปากตรอกก็เจอสัตบุรุษเจอบัณฑิตได้เลย นะในสมัยนี้จะไปเจออะไรท่านเหล่านี้ได้ที่ไหนกันนะครับ ในกาลวิบัติอกุศลให้กรรมให้ผลได้สะดวกในกาล สมบัติอกุศลให้สะดวก ในกาลวิบัติกุศลให้ผลไม่สะดวกต้องผัดผ่อนรอกันไปก่อน แต่ว่าในกาลสมบัตินั่นเทียวเขาจึงจะให้สะดวกในกาลสมบัตินั้นอกุศลให้ผลไม่สะดวก เพราะฉะนั้นจะต้องพูดว่าเมื่อพร้อมเพรียงด้วยปัจจัยอื่นมีคติเป็นต้นแล้วก็ย่อมมีความสามารถในการยังรูปมีกรรมเป็นสมุฏฐานให้ตั้งขึ้นตั้งขึ้นก็คือเกิดขึ้นนั่นแหละ อธิบายว่ารูปใดบังเกิดแต่กรรมรูปนั้นชื่อว่ารูปมีกรรมเป็นสมุฏฐาน เพราะมีกรรมนั้นแหละเป็นเหตุให้ตั้งขึ้นเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากรรมชรูปแปลว่ารูปเกิดจากกรรม ได้แก่ยังกรรมชรูปให้ตั้งขึ้นนั่นเอง ยังกรรมชรูปให้เกิดขึ้นนั่นเอง ทีนี้กรรมชรูปเป็นไปในสันดานภายในเท่านั้น ต้องอธิบายคำว่าสันดานภายในคำว่าสันดานในที่นี้คือความสืบต่อของขันธ์นะ ไม่ใช่อย่างที่ชาวโลกเขาใช้กันสันดานสันดาน คำว่าในสันดานภายในคือในความสืบต่อภายในต้นได้แก่ในสันดานที่เนื่องโดยอินทรีย์คือชีวิตอินทรีย์เป็นสำคัญนะ พูดง่ายๆว่าในอัตภาพ ของสัตว์ผู้มีชีวิต ด้วยคำว่าในสันดานภายในนี้เป็นอันท่านอาจารย์ปฏิเสธความเป็นไปแห่งกรรมชรูปในสันดานภายนอก อันไม่เนื่องโดยอินทรี